จังหวัดกระบี่ เมืองกระบี่ ในปี 2503 เป็นเมืองที่ล้าหลังที่สุดของภาคใต้ฝั่งอันดามัน ผู้ที่มารับราชการที่นี่จะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดหรือหัวหน้าส่วนราชการ มีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่า ถ้าถูกย้ายมาดำรงตำแหน่งที่นี่ เหมือนกับถูกลงโทษ เพราะเมืองกระบี่ในสมัยนั้นไม่มีอะไรเลย หลังจากนั้นมาคุณชวนภูเก้าล้วน ก็เข้ามาบริหารท้องถิ่นในปี 2515 โดยรับตำแหน่งเป็นนายกเทศมนตรี ก็ได้นำเอาความรู้ได้นำเอาสิ่งที่เป็นประสบการณ์จากการไปศึกษาที่ต่างประเทศเข้ามาใช้ โดยผู้ว่าวชิระสิงห์วิบูลย์นั้น แต่งตั้งให้เป็นนายกเทศมนตรี แล้วก็เลือกตั้งอีก2สมัย จนกระทั่งมาปี 2528 ผมก็ได้มีโอกาสเข้ามาบริหารเทศบาลเมืองกระบี่ ช่วงเวลานั้นในเขตเมืองของเราในตัวเมืองของเรา ยังไม่มีอะไรเลยครับมีถนนสายเดียวก็คือถนนสายอุตรกิจ แล้วก็มีบ้านที่ปลูกสร้างอยู่ริมแม่น้ำกระบี่มีแพปลา แล้วก็บ้านก็ยังมีไม่กี่หลัง เพราะในช่วงนั้นเวลาดังกล่าว ความ รู้สึกนะครับของผู้คน ก็ยังบอกว่ากระบี่นั้นยังไปไม่ถึงไหน ผมได้มีโอกาสได้ไปดูงานที่ต่างประเทศ ตอนที่เข้ามารับตำแหน่งใหม่ๆ ก็ได้ไปเห็นความเจริญเติบโตได้ไปเห็นการพัฒนาเมืองของเขา ก็เลยบอกว่ากระบี่นั้นเนี่ย ในตัวเมืองจะต้องเป็นห้องรับแขกของเมือง เพราะว่าคนไปใครมานั้นก็ต้องผ่านเข้ามาในเมืองก่อนเป็นลำดับแรก ประกอบกับในช่วงเวลาดังกล่าวในปี 2028 กระทรวงมหาดไทยได้ประกาศให้จังหวัดกระบี่ เป็นจังหวัดท่องเที่ยว1 ใน 8 ของประเทศ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วครับ การเปิดเมืองของเรานั้นก็จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีการคมนาคมที่ดี คุณชวน ภูเก้าล้วนได้มีการสร้างสนามบินในนามของเทศบาลเมืองกระบี่มาตั้งแต่ปี 2524 จนกระทั่ง วันเวลาที่เปลี่ยนแปลงไป ผู้คนทั้งหลายเริ่มเข้ามา ทางราชการเอง ทาง กรมการบินพาณิชย์เองไม่เห็นด้วยในการสร้างสนามบินกระบี่ แต่เมื่อมีการเปิดเมืองเมื่อมีนักท่องเที่ยวมากขึ้นโรงแรมเริ่มสร้างขึ้นจึงได้สร้างสนามบินจนแล้วเสร็จนะครับในปี 2542 บัดนั้นเป็นมาครับเมืองกระบี่ก็เปิดขึ้น แต่ในส่วนของในตัวเมืองกระบี่เอง บ้านริมน้ำถนนหนทางเรื่องของแพปลาผมก็มีการพัฒนาย้ายบ้านเรือนต่างๆอยู่ริมน้ำออกไปทั้งหมด เพื่อให้กระบี่นั้นเป็นห้องรับแขกเราต้องสร้างห้องรับแขกสวยงาม เพราะทุกอย่างในปี 2528 นั้นก็ถูกมีการเปลี่ยนแปลงจนกระทั่งถึงปี 2547 ครับ เมืองของเรานั้น เริ่มมีการสร้างโรงแรมมากขึ้นนักเที่ยวมากขึ้น คำถามหนึ่งที่คนในเขตเมืองครับก็ถามว่า นักเที่ยวมามาก คนเดินทางมากระบี่เยอะ ทั้งสนามบินทั้ง ทางด้านของบขส.แต่เมื่อเข้ามาแล้วก็ผ่านตัวเมืองไม่ได้เข้ามาในตัวเมืองก็ไปนอนที่อ่าวนางไปอยู่ที่ทับแขกไปพีพีอย่างนี้เป็นต้น ทำยังไงให้คนเข้าเมืองบ้างนี่เป็นคำถามตัวโตเลยครับเป็น question mark ตัวใหญ่ที่ผมต้องเก็บไปคิด ว่าทำยังไงที่จะให้คนเข้ามาพักเข้ามาเที่ยวในเขตเมือง ก็ได้ไปเห็นประสบการณ์ได้ไปเห็นสิ่งที่ผมไปดูงานที่ต่างประเทศ ตามที่คณะสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยนั้นได้พาไปศึกษาดูงานก็ได้ไปเห็นความเจริญเติบโตของเขา มีพิพิธภัณฑ์ มีหอศิลป์มีสวนสาธารณะ มีประติมากรรมอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น จึงได้เอาแนวคิดต่างๆสิ่งที่เห็นตรงนั้นแหละครับมาพัฒนาเมือง ในปี 2546 ช่วงปลายปี เรามีการก่อสร้างสี่แยก หนึ่งครับ คือสี่แยกมหาราชตรงใกล้กับห้างวก ซึ่งณเวลานั้นเนี่ยนะครับเรามีสี่แยกไฟแดงเพียงแยกเดียวก็คือที่แยกอุตกิจที่หน้าเมือง ผมก็คิดว่าการสร้างสัญญาณไฟจราจรนั้นเนี่ยทั้งโลกครับ ก็มีการสร้างขึ้นมาโดยมีเสาเหล็ก มีสัญญาณไฟจร แดงเหลืองเขียว แล้วก็มีไฟนับถอยหลังอย่างนี้เป็นต้น และเวลาผมไปต่างจังหวัดเวลาไปพบเพื่อน หรือไปเมืองใหญ่ๆครับ เวลาโทรศัพท์คุยกันก็ถามว่าอยู่ตรงไหนบอกอยู่สี่แยกไฟแดงมันสื่อกันไม่ได้เลยครับ ไปตรงนั้นไปตรงนี้เดี๋ยวก็สี่แยกไฟแดงหลงครับ ก็เลยคิดว่ากระบี่เรามีเรื่องราวเยอะแยะมากมาย ทั้งทางด้านของประวัติศาสตร์เรื่องราวเรื่องเล่านะครับเรื่องธรรมชาติ แล้วก็มีเรื่องของซากดึกดำบรรพ์ต่างๆที่เราพบ ก็เลยเห็นนะครับว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตนั้นเนี่ย ที่มีการขุดเอาลิกไนต์ขึ้นมาใช้ ก็พบเอาซากฟอสซิลต่างๆเยอะแยะมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เสือเขี้ยวดาบเขี้ยวของเสือ เรื่องของเต่าโบราณเรื่องของกรามของลิง ที่มีอายุถึง35ล้านปี แล้วก็ชื่อว่าลิงสยาม เพราะตัวลิงสยามเนี่ยสำคัญครับ สำคัญตรงไหน สำคัญตรงที่ว่ามนุษย์คนแรกของโลกนั้น เกิดจากลิงอย่างนี้ครับ เกิดที่แอฟริกา แล้วก็เดินทางไปวิวัฒนาการมาเป็นมนุษย์ แต่ลิงที่แอฟริกานั้นท่านเชื่อไหมครับว่า มีอายุเพียงแค่32ล้านปี แต่ลิงสยามของเรานั้น มีอายุถึง35ล้านปีผมก็เลยบอกว่า มนุษย์คนแรกของโลกนั้นไม่ได้เกิดที่แอฟริกาแต่เกิดที่กระบี่ที่นี่จากลิงสยามแล้วก็เดินทางไปแอฟริกาแล้วก็มีวิธีการเป็นมนุษย์ เหมือนในยุคปัจจุบัน เพราะในสิ่งตรงนี้เองครับ นอกจากในสิ่งที่บอกว่าเราเจอ กรามของลิงสยามแล้ว เราก็ยังพบว่าที่หลังโรงเรียน ทับปลิกนั้นนะครับเรียกว่าถ้ำหลังโรงเรียน ก็จะมีร่องรอยของมนุษย์อาศัยอยู่ที่มีอายุถึง 43,000 ปี ที่ถ้ำหมอเขียว หลังวัดถ้ำเสือ ร่องรอยของมนุษย์โบราณตรงนั้นก็ 27,000 ปี แล้วก็มีภาพเขียนต่างๆตามถ้ำต่างๆเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นผมว่าอ้าวถ้างั้นแล้วเนี่ยนะครับ เรามีมนุษย์โบราณที่นี่ คิดแล้วว่าถ้างั้นเนี่ยเราทำสี่แยกขึ้นมาเพื่อให้เป็นการสื่อความหมายเล่าเรื่อง แล้วก็ให้แปลกกว่าที่อื่นทั้งโลกครับ ก็ได้มีการสร้างสัญญาณไฟจร มนุษย์โบราณขึ้นมาหิ้วในสัญญาณไฟจร ช่วงนั้นคนด่ากันมากบอกกระบี่ไม่ใช่ลิงบอกไม่ใช่ลิงอันนี้มนุษย์โบราณ แต่สุดท้ายเราก็ขึ้นได้เพราะกลายเป็นสี่แยกที่ว่าสี่แยกมนุษย์โบราณ ก็เริ่มต้นของประติมากรรมชิ้นแรกครับของเมืองกระบี่ของเรา ขณะนั้นนักเที่ยวที่เข้ามานั้นก็ มีความตื่นเต้นนะครับแม้กระทั่งทีวีหลายช่องครับ มาถ่ายทำแล้วก็นำกลับไปถามเป็นคำถามว่าทราบไหมว่าสัญญาณไฟจรที่นี่คือที่ไหน นั่นก็คือเรื่องแรก ที่เกิดขึ้นในเขตเมืองของเรา ไม่เพียงเท่านั้นครับ ในปลายปี 47 ก็คือวันที่ 26 ธันวาคมปี 2547 เกิดเหตุการณ์สึนามิ ที่ในฝั่งทะเลอันดามัน เกิดขึ้นที่ลายแหลมของอินโดนีเซีย 9.7 ริกเตอร์ ผู้คนนะครับที่อยู่ริมทะเลอยู่ที่เกาะต่างๆ ถูกคลื่นยักษ์ครับ ซัดกระหน่ำจนกระทั่งทำให้ผู้คนล้มตายที่บ้านเราถึง 850 ศพ โรงแรมต่างๆที่เปิดก็ถูกทำลายหายไปภายในพริบตา เพราะในปี 47 นั้นเมื่อเกิดเหตุการณ์ตรงนี้ หลังจากนั้นปี 48 49 ทางกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้มีการส่งเสริมให้ 3 จังหวัดครับ ภูเก็ตพังงากระบี่นั้นได้สร้างประติมากรรม ก็มีการสร้างประติมากรรมขึ้น ทั้งที่ภูเก็ตทั้งที่พังงาและที่กระบี่ รวมไปถึงที่บริเวณ ด้านล่างของใต้น้ำที่เกาะพีพีดอน เพราะในส่วนของตัวเมืองเองครับ ในช่วงนั้นกระทรวงวัฒนธรรมบอกว่าการที่เดินทางไปดูค่อนข้างที่จะไกลไปพีพีก็ต้องดำน้ำไปดู ก็เลยให้มีประติมากรรม2ชิ้นในเขตเมือง ให้งบประมาณมาดำเนินการ ชิ้นแรกครับ ก็คือประติมากรรม ธารน้ำใจครับ ตรงนี้เป็นประติมากรรมของท่านอาจารย์กมลทัศนัญชลี ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ปี 2540 ก็ได้สร้างเป็นประติมากรรมเกลียวขึ้นเป็นเจเลตครับ แล้วก็ใช้ชื่อว่าธารน้ำใจ ซึ่งเป็นการขอบคุณชาวโลกครับ ที่ได้ส่งกำลังใจได้ส่งของส่งเงิน เสื้อผ้าของใช้ต่างเครื่องอุปโภคบริโภคมาให้กับพวกเรา ก็เลยสร้างประติมากรรมธารน้ำใจเป็นเจเลตอยู่ที่สวนธารา อีกชิ้นหนึ่งก็เป็นประติมากรรม ของศิลปินแห่งชาติเช่นเดียวกันครับ ซึ่งเป็นของอาจารย์เดชาวราชุน เป็นประติมากรรมเรือชีวิต ที่บอกเล่าเรื่องของเรือที่เกี่ยวข้องกับจังหวัดกระบี่ของเรา ลำแรก เป็นเรือก่อนประวัติศาสตร์ที่มีการเดินทางเข้ามาค้าขายเดินทางเข้ามาโดยใช้เรือสำเภา มาตามทิศทางของลมตะวันตกเฉียงใต้แล่นมานะครับก็มาจากทางด้านอินเดียมาจากอาหรับเข้ามาที่นี่ จนเกิดเรื่องราวของการสร้างเมืองคลองท่อม มีการตั้งโรงงานสร้างลูกปัดโบราณที่นั่น เพราะเรือนี้เป็นเรือที่บอกถึงยุคก่อนประวัติศาสตร์ มาถึงในยุคของลำนี้เป็นเรือในสมัยของรัตนโกสินทร์ก็จะเป็นเรือที่เดินทางเข้ามา ค้าขายเดินทางเข้ามากระบี่โดยยิ่งในสมัยรัชกาลที่ 6 ท่านเป็นเจ้าฟ้านะครับเดินทางมาที่กระบี่ที่สะพานเจ้าฟ้า ช่วงนั้นก็ขึ้นมาที่สะพานเจ้าฟ้า แล้วก็ถนนสายนี้ครับก็เลยให้ตั้งชื่อว่าเป็นถนนเจ้าฟ้าเช่นเดียวกัน ส่วนลำที่ 3 เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นก็คือเรือหัวโทง ซึ่งเรือหัวโทงนั้นนะครับภูมิปัญญาของคนที่นี่สุดยอดครับ การสร้างเรือนั้นเนี่ยปกติแล้วทั่วไปครับ ก็จะวางกระดูกงูก่อน เมื่อวางกระดูกงูเสร็จร้อยแล้วก็ขึ้นกง กงแล้วก็มีโขนหัวโขนท้ายแล้วค่อยมาแปะกระดาน ทำให้เรือนั้นเนี่ยมันน้ำหนักนั้นเนี่ยนะครับมันไม่ได้สมดุล แต่ภูมิปัญญาของคนกระบี่ที่นี่ สุดยอดครับ เขาวางกระดูกงูก่อน แล้วก็เอากระดานแผ่นหนึ่งมาแปะ ตัดให้ได้เข้ารูปแล้ว เมื่อได้แล้วก็เอามาวางเอาอีกแผ่นมาทาบแล้วขีดแล้วก็ตัด แล้วก็มาขึ้น แผ่นที่สองเช่นเดียวกันครับ ก็ได้แล้วก็เอาแผ่นมาขึ้นทีละคู่ เมื่อขึ้นทีละคู่เสร็จแล้ว ก็ใส่กรง ใส่กรงทีละคู่ แล้วถึงจะใส่โขนหัวโขนท้าย เพราะฉะนั้นเรือของเรานั้นเนี่ยนะครับที่เป็นของกระบี่นั้นเนี่ย เรือนั้นจะ balance ครับไม่เอียงซ้ายไม่เอียงขวาและสามารถแล่นไปเดิน ในทะเลนะครับไปเจอคลื่นใหญ่ก็ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้หมายถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นของเรา เมื่อเรือหัวโทงนั้นมาก่อนก็ใช้ในการเดินทางระหว่างเกาะ เดินไปเดินทางไปมาครับ แต่ว่าตอนหลังก็ใช้เครื่องยนต์ กลายเป็นเรือหางยาว นอกจากเรือหางยาวแล้วครับเขาใช้ในการทำประมงแล้วตอนหลังการท่องเที่ยวเข้ามาก็ใช้เรือหัวโทงนั้นบริการนักท่องเที่ยว แล่นไปตามเกาะต่างๆซึ่งก็เป็นที่ประทับใจของนักท่องเที่ยว นอกจากนั้นแล้วครับ ยังเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นอีกเช่นเดียวกันครับ ถ้าท่านไปที่ท่าเรือที่สวนธารา ข้ามไปคลองประสงค์ เรือนี้เรียกว่าเฟอร์รี่ชาวบ้าน ก็ตัดเอาตัวหัวโทงออกแล้วก็แบะหัวกว้างขึ้นนะครับเรียกว่าเรือหัวฉีก แล้วเวลารถจักรยานยนต์จะข้ามฟาก ก็เอาเรือมาเทียบที่ท่าเรือมีแผ่นกระดานวางไว้แล้วรถจักรยานก็วิ่งขึ้นและข้ามฟาก เรียกว่าเฟอร์รี่ชาวบ้าน หลังจากนั้นครับ เมื่อเรามีการสร้างตรงนี้นะครับจากปี 2549 50 เสร็จเรียบร้อยแล้ว ช่วงเวลาดังกล่าวครับ ต่อจากปี 447 นั้นเนี่ยเราก็ได้สร้างประติมากรรมสัญญาณไฟจรอีก2ชิ้นครับ ชิ้นหนึ่งก็คือช้างชูดาบ ช้างชูดาบนั้นก็เป็น ตราของเทศบาลอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าความสำคัญของช้างนั้น ตั้งแต่สมัยต้นของรัชกาลที่1กระบี่มีช้างมาก มากที่สุด แล้วก็ทางพญาน้อยนครศรีธรรมราชนั้นเดินทางตัดป่าข้ามเขา มาจับช้างที่นี่คล้องช้างที่นี่แล้วก็เอากลับไปนครศรีธรรมราชกว่าจะเดินทางไปกลับเนี่ยนะครับต้องใช้เวลาถึง3เดือน เพราะนานวันเข้าเนี่ย คนที่มาจากนครศรีธรรมราชบอกว่าปีหน้าก็ต้องมาอีกก็เลยตั้งเป็นชุมชนขึ้นเรียกว่าชุมชนประกาศใส แต่ในปี 2502 นะครับ ช่วงนั้นเราได้ช้างมาเชือกหนึ่ง เป็นช้างสำคัญ เป็นช้างเผือกราชการก็นำทูลเกล้าถวายให้ในหลวงรัชกาลที่ 9 คือพระเศวตอดุลเดชพาหนเพราะฉะนั้นช้างตรงนี้ก็บอกเล่าเรื่องราวของช้างนอกจากนั้นครับ ที่ต้นเสาของสัญญาณไฟจรตรงนั้นแหละครับจะเห็นช้างมากมายที่อยู่ในเสานะครับเป็นประติมากรรมนูนต่ำนั่นคือเรื่องราวของสี่แยกไฟจราจรแยกช้าง ถัดมาครับ ก็จะเป็น แยกนกอินทรี อินทรีนี้ก็หมายถึงอินทรีทะเลนกออกครับที่อาศัยอยู่ที่เขาขนาบน้ำอยู่กันเป็นคู่ๆบางส่วนก็ไปอยู่ที่เขาพฤกษาสวรรค์บางส่วนก็อยู่ในทะเล เพราะฉะนั้นลักษณะของนกอินทรีนี้ครับมันมีความสง่าสวยงาม ผมก็เลยเอาตัวของลักษณะของนกอินทรีนั้นบอกว่า บินให้สูงมองให้ไกลไปให้ถึงนั่นก็คือความมีวิสัยทัศน์เรียกว่า vision ให้คนกระบี่นั้นต้องมีวิสัยทัศน์ เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำอะไรก็ตามนะครับต้องมองในอนาคตแล้วก็ทำให้เกิดความสำเร็จคิดได้ทำได้ ทำให้เกิดความสำเร็จแล้วก็เป็นประโยชน์ในภาพรวม นอกจากในส่วนนี้แล้วครับตัวสุดท้ายเราได้มาสร้างประติมากรรมสัญญาณไฟจรเสือเขี้ยวดาบ ซึ่งบอกว่านอกจากเราเจอเขี้ยวของเสือเขี้ยวดาบแล้วครับ กระบี่เองเนี่ยพ่อเคยเล่าให้ฟังว่า สมัยพ่อมาใหม่ๆครับเมื่อประมาณสัก100 ปีที่แล้วครับ กระบี่ที่นี่เสือโคร่งนะครับมากกว่าคน ยุคนั้นเนี่ยประชากรของกระบี่ก็มีประมาณ 4,000 คน เพราะฉะนั้นเสือที่เข้ามาเพ่นพ่านในเขตเมืองครับ คุณอาคม เองช่วยท่านเสียชีวิตไปแล้วเคยเล่าให้ฟังว่าเสือเข้ามากินก๋วยเตี๋ยวนะครับที่ศาลากลางจังหวัดกระบี่ เพราะฉะนั้นเสือตรงนี้ครับมีความสำคัญนอกจากเป็นเสือ ที่เป็นเสือโบราณ มีอายุ ยาวนานนะครับแล้วก็สูญพันธุ์ไปแล้ว นอกจากนั้นแล้วครับเราจะเห็นว่า ตรงต้นของ เสาไฟจราจรเนี่ยครับ เราจะเห็นว่าจะมีเสือมากมายครับทั้งเสือโคร่งเสือดาวเสือดำต่าง แต่มีอยู่นะสองภาพที่อยู่ในนั้น เป็นภาพคนที่ใส่หมวกกะโหล่แล้วก็ถือปืนไรเฟิลแล้วก็เล็งไปที่เสือ นั่นก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่สมัย 2493 ซึ่งยิงเสือครับ อีกภาพหนึ่งด้านหลังก็จะเป็นอีกภาพหนึ่งก็คือทางด้านของชาวบ้านครับเรียกว่าบางยาสิ้น เขาเป็นคนที่ บ้าจี้ ก็วันหนึ่งเนี่ยนะครับระหว่างที่นอนอยู่กลางคืนเนี่ยเสือเข้ามากินไก่ นะซึ่งเป็นขนำเนี่ยครับแล้วก็ตกลงมาในบ้าน พอเสือเข้ามาแล้วเนี่ยปรากฏว่าแกก็ตกใจครับเพราะคนโบราณเนี่ยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเขามีขวานนะวางไว้ใกล้ตัวเสมอ ก็คว้าขวานขึ้นมานะครับเสือมันบ้านมันแคบๆก็ ไปไหนไม่ได้นะก็ประจันหน้ากันสุดท้ายแล้วนะแกก็ใช้ขวานนะจามเสือนะฟันเสือเสือก็ข่วนแกนะครับสุดท้ายแล้วเสือก็หนีไปได้ เพราะฉะนั้นเรื่องราวตรงนี้ครับมันก็ได้บอกเล่าเรื่องของสัญญาณไฟจรซึ่ง ทั้งประเทศครับ มาที่กระบี่ที่นี่นอกจากจะเป็นสัญญาณไฟจรในการบอกเล่าเรื่องบอกที่อยู่แล้ว ก็ยังมีเรื่องราวที่เกี่ยวโยงแล้วก็กลายเป็นสัญญาณไฟจรที่แปลกที่สุดของประเทศที่นี่ ถัดมาครับ เราจะได้เห็นว่านอกจากนี้แล้วสิ่งที่เป็นตัวไฮไลท์ของงาน หน้าเมืองกระบี่นะครับ เมื่อเราไปสร้างหน้าเมืองสวยงามแล้วก็จะมี ประติมากรรมนกอินทรี ยืนไว้ศูนย์อยู่ตรงนั้น แล้ว ผู้คนเข้ามาเนี่ยนะครับก็เห็นก็ต้องจอดรถ พอจอดรถแล้วเนี่ยก็มองไปทางทะเลก็เห็นเขาขนำน้ำสวยงามแต่อีกฝากฝั่งหนึ่งนะครับ มันยังไม่มีอะไรเลยยังไม่สวยงามก็เลยคิดกันว่าตรงนั้นเนี่ยจะทำอะไรดีจะสร้างประติมากรรมอะไรดีสุดท้ายแล้ว ก็บอกว่า ปูดำนั่นแหละเป็นตัวตอบโจทย์ก็เลยสร้างประติมากรรมปูดำขึ้นนะครับซึ่งเชื่อมโยงกับป่าชายเลนเชื่อมโยงกับ ทางด้านของ เขาขนาบน้ำ ถูกที่ถูกเวลาเพราะฉะนั้นผู้คนจะมาที่นี่อย่างมากมาย ผมบอกว่าเกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมากระบี่ให้ได้อย่างน้อยหนึ่งครั้ง ถ้ามาแล้ว ไม่มาถ่ายรูปที่ปูดำท่านมาไม่ถึงกระบี่ วันนั้นตั้งแต่เช้ามืดนะครับถึงเที่ยงคืน ปูนั้นเนี่ยนะครับตื่นก่อนนอนทีหลังหมายความว่า เช้ามืดเนี่ยคนมาแล้วนะครับปลุกแล้วปูตื่นแล้ว ตลอดเวลาทั้งวันเนี่ยก่อนหน้าที่จะมีโควิดนะครับ ถ้าเห็นภาพผู้คนเข้ามาถ่ายรูปต้องเข้าคิวครับต้องเข้าคิวแต่ว่าหลังจากที่โควิดเข้ามานั้นก็ซาไปพักหนึ่ง วันนี้ปูดำเริ่มคึกคักครับ แล้วถามว่านอนทีหลังเพราะอะไรกว่าจะนอนได้นะครับเที่ยงคืนก็ยังมีคนมาถ่ายรูป เมื่อหมดคนแล้วปูดำถึงจะนอนหลับ สิ่งสำคัญที่สุดครับ เมืองนี้ เราเป็นเมือง หนึ่งใน12นักษัตริย์ ขึ้นตรงต่อ นครศรีธรรมราช ช่วงดังกล่าวนั้นชื่อว่าศรีธรรมาโศกราช ทางด้านของกษัตริย์ยุคนั้นแหละครับ พระเจ้าศรีธรรมาโศกราชที่สองซึ่ง ครองเมืองอยู่ได้แผ่อาณาจักรออกไป ได้สร้างเมืองต่างๆขึ้นมาเป็น12เมืองกระบี่ก็เป็นหนึ่งใน12เมืองนักษัตริย์ ตราประจำเมืองคือปีวอก เรียกว่าเมืองบันไทยสมอ เพราะนั้นเราก็ได้เห็นว่าความสำคัญของท่านที่เป็นกษัตริย์ยุคนั้นแหละครับ แล้วพอ สวรรคตไปแล้วก็เป็นเทวดาปกป้องบ้านเมืองเรียกว่าจตุคามรามเทพเราก็ได้สร้างองค์พระจตุคามรามเทพที่หน้าเทศบาลเมืองกระบี่ ซึ่งหลังจากที่ได้สร้างองค์พ่อแล้วนะครับในปี 2550 ครับกระบี่ก็เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามาจนถึงยุคปัจจุบันครับ เพราะวันนี้เมืองกระบี่ของเรานั้นเนี่ยครับเรื่องราวต่างๆของเมืองกระบี่นั้น ที่ถามว่าทำยังไงให้คนเข้าเมือง ตัวนี้เป็นตัวตอบโจทย์แล้วครับ การสร้างในเรื่องของประติมากรรมสร้างเรื่องของศิลปะ ทำเรื่องของ สิ่งต่างที่มันเกิดขึ้นในเขตเมืองเชื่อมโยงมาจนทั้งว่า จากการที่ได้เจอท่านอาจารย์กมลทัศนาญชลี ได้พบกับท่านอาจารย์เดชาวราชุน ในปี 2554 ท่านอาจารย์ถวัลย์ดัชนีก็มาที่นี่ แล้วมาดูเรื่องราวของเราได้มาเห็นเมืองของเราได้เห็นความตั้งใจของเรา ท่านบอกว่าตกลงเราจะมาสร้างเมืองกระบี่ให้เป็นเมืองศิลปะ ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาครับ เรื่องของศูนย์การเรียนรู้วัฒนธรรมอันดามันซึ่งมีพิพิธภัณฑ์ลูกปัดโบราณ หอศิลป์อันดามันวันนี้เรามีหอศิลป์นานาชาติ ซึ่งก็สวยงามครับแล้วก็เป็นจุดที่สำคัญต่อไปจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่คนต้องมาเยือน เพราะผมไปหลายที่แล้วทั้งประเทศเลยครับศิลปินทั้งหลายที่อยู่ในแวดวงของศิลปะนั้นเขาบอกว่ากระบี่นี้สุดยอด เพราะวันนี้ครับกระบี่เรากลายเป็นเมืองศิลปะเรากลายเป็นเมืองที่เป็นห้องรับแขกของเมืองมีผู้คนเข้ามาท่องเที่ยว ในปี 2537 นั้นนะครับ เรามีโรงแรมในเขตตัวเมืองเพียงแค่37โรงมาบัดนี้ เรามีโรงแรมทั้งเล็กทั้งใหญ่ครับทั้งหมดแล้วรวม225โรงนี่คือตัวตอบโจทย์ว่าทำยังไงคนเข้าเมืองทำยังไงคนมานอนในเมืองเพราะวันนี้ เราตอบโจทย์ตรงนั้นเสร็จแล้ว วันนี้สิ่งต่างๆเริ่มกลับมาก็ขอให้โควิดผ่านพ้นไปแล้วกระบี่ก็จะกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งวันนี้เมืองกระบี่ของเราคำขวัญที่บอกว่ากระบี่เมืองน่าอยู่ผู้คนน่ารักตรงนี้ครับ เป็นตัวที่เราจะต้องช่วยกันรักษาช่วยดูแลนักท่องเที่ยวให้เข้ามาเหมือนญาติครับแล้วเราก็จะได้รับผลประโยชน์จากตรงนั้นเป็นที่สุดครับขอบพระคุณครับ